คือไม่ว่าใครที่ได้เห็นปรากฏการณ์ Messi Fever ที่อินเตอร์ไมอามี่เนี่ยนะครับ คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันคือภาพความสำเร็จล่าสุดของ Major League Soccer หรือ MLS ของสหรัฐ
ชัดเจนมากเลยค่ะ
แต่ว่าภาพที่เราเห็นวันนี้เนี่ย มันซ่อนเรื่องราวการเดินทางที่แบบ เหลือเชื่อเอาไว้ คือน้อยคนมากที่จะรู้ว่าลีกที่ดูสดใสแบบนี้เคยเกือบล้มละลายมาแล้ว
อืม
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเส้นทางของ MLS กันครับ จากจุดเริ่มต้นที่แบบล้มลุกคลุกคลานมากๆ สู่การเป็นลีกกีฬาที่เติบโตเร็วที่สุดในอเมริกา ซึ่งข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งบทวิเคราะห์ธุรกิจ ประวัติศาสตร์ของลีก เพื่อจะหาคำตอบว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่พลิกลีกที่เคยขาดทุนมหาศาล ให้กลายเป็นลีกที่มีมูลค่าสูง แล้วก็เขากำลังจะเดินหมากอะไรต่อไปในอนาคต
จริงค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลอย่างเดียว แต่มันเป็นกรณีศึกษาชั้นเยี่ยมในธุรกิจกีฬาเลย ที่เราจะได้เห็นการเดิมพันครั้งใหญ่ การลองผิดลองถูก แล้วก็ความสามารถในการปรับตัวเพื่อความอยู่รอด จนเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ขนาดนี้
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดเลยดีกว่าครับ จุดเริ่มต้นของ MLS เนี่ยมันแปลกมากนะครับ คือมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
แต่มันเกิดขึ้นจากคำสัญญาที่สหพันธ์ฟุตบอลสหรัฐ หรือ ยู เอส Soccer เนี่ยให้ไว้กับฟีฟ่า
อ๋อ เพื่อแลกกับการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก
ใช่เลยครับ เพื่อแลกกับการได้จัดฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เพราะตอนนั้นอเมริกาไม่มีลีกฟุตบอลอาชีพระดับสูงสุดเลย ตั้งแต่ลีก เอ็น เอ เอส แอล ที่เคยมีเปเล่มาเล่น ล่มไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่
ซึ่งนั่นก็เป็นโจทย์ที่ยากมากตั้งแต่แรกเลยนะคะ คือคุณต้องสร้างลีกขึ้นมาในประเทศที่ เออคนส่วนใหญ่มองว่า soccer เป็นกีฬาของคนอพยพ ไม่ใช่กีฬาของชาวอเมริกันจริง
แล้วจะทำยังไงให้คนสนใจ
ๆ ใช่ค่ะ
นั่นเลยนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่ายุคแห่งการทดลองที่พอมองย้อนกลับไปตอนนี้แล้วมัน มันทั้งแปลกทั้งตลกเลยนะครับ
หัวเราะเบาๆ
MLS พยายามจะ Americanize ฟุตบอลด้วยกฎที่ไม่มีใครในโลกเขาทำกัน
<laughs> อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น การตัดสินผลเสมอด้วยการยิงจุดโทษแบบ shoot out ครับ คือให้ผู้เล่นเลี้ยงบอลจากระยะ สามสิบห้า หลา เข้าไปยิงประตูใน ห้า วินาที
อ๋อ เหมือนเอามาจากฮอกกี้น้ำแข็งเลย
ใช่เลยครับ หรือการใช้นาฬิกานับถอยหลังเหมือนบาสเกตบอล แทนที่จะนับขึ้นแบบปกติ
คือความตั้งใจอาจจะดีนะคะ อยากจะทำให้มันตื่นเต้นเหมือนกีฬาอเมริกันอื่นๆ แต่ผลลัพธ์มันกลายเป็นว่ามันไม่ work เลย คือมันดึงดูดแฟนกลุ่มใหม่ไม่ได้ แล้วในขณะเดียวกันก็ไปทำให้แฟนฟุตบอลพันธุ์แท้ รู้สึกว่านี่มันไม่ใช่ฟุตบอล
กลายเป็นว่าไม่ถูกใจใครเลย
ไม่ถูกใจใครเลยสักกลุ่มค่ะ
แล้วผลกระทบที่ตามมามันรุนแรงแค่ไหนครับ
รุนแรงมากค่ะ หลังจากกระแสเห่อช่วงปีแรกผ่านไปจำนวนผู้ชมก็ลดลงอย่างน่าใจหายเลย
อือหือ
สถานการณ์การเงินก็คือเข้าขั้นวิกฤต จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ในช่วง ห้า ปีแรก ลีกขาดทุนไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์
โอ้โห
แล้วถ้านับรวมถึงปี สองพันสี่ นะคะ ตัวเลขขาดทุนสะสมพุ่งไปกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์
เยอะมาก
จนถึงจุดที่ปี สองพันสอง ลีกต้องตัดสินใจยุบ สอง ทีมในฟลอริดาทิ้งเลย คือ Tampa Bay Mutiny กับ Miami Fusion
อ๋อ ก็เลยทำให้ลีกกลับได้มี สิบ ทีมเท่ากับตอนเริ่มเลยสิครับ
ใช่ค่ะ กลับไปที่จุดเริ่มต้นเลย
ไม่น่าเชื่อว่าจะรอดมาได้นะครับ แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างในโครงสร้างของลีกที่มันแข็งแรงพอจะยึดทุกอย่างไว้
เป็นทั้งสองอย่างเลยค่ะ ทั้งโครงสร้างแล้วก็มีโชคด้วย แต่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลีกไม่ล้มไปตอนนั้นเลย ก็คือโครงสร้างที่แปลกมากที่เรียกว่า Single Entity
องค์กรเดียว
ใช่ค่ะ องค์กรเดียว ซึ่งหมายความว่าตัวลีกเองเนี่ยเป็นเจ้าของสโมสร แล้วก็สัญญานักเตะทั้งหมดเลย ไม่ใช่สโมสรเป็นเจ้าของเหมือนในยุโรป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเลยทำให้ลีกควบคุมค่าใช้จ่ายโดยรวมได้ทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ ทุ่มเพดานเงินเดือนได้ ไม่ให้ทีมไหนใช้จ่ายเกินตัวจนล้มละลายเหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับลีก เอ็น เอส แอล
มันเหมือนเป็นแนวคิดกึ่งกึ่งสังคมนิยมในโลกทุนนิยมเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือต้องยอมสละโมเดลความเป็นเจ้าของแบบดั้งเดิม เพื่อไล่กับความอยู่รอดของลีกโดยรวม และโครงสร้างนี้ยังช่วยให้ลีกรอดพ้นจากคดีฟ้องร้องเรื่องการผูกขาดทางการค้ามาได้ด้วยนะคะ ซึ่งนี่เป็นจุดเปลี่ยนทางกฎหมายที่สำคัญมาก ที่ทำให้ลีกยังอยู่มาได้จนถึงวันนี้
โอเคครับ พอประคองตัวรอดมาได้ด้วยโครงสร้างที่แข็งแกร่ง แต่การจะเติบโตได้เนี่ย มันต้องมีแรงส่งอะไรบางอย่างเข้ามาช่วยแล้ว จุดเปลี่ยนที่ทำให้ลีกเริ่มฟื้นตัวจริง ๆ มันคืออะไรครับ
จุดเปลี่ยนแรกมาจากปัจจัยภายนอกที่ไม่มีใครคาดคิดเลยค่ะ นั่นก็คือผลงานของทีมชาติสหรัฐในฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่เกาหลีใต้กับญี่ปุ่น
อ๋อ ชุดนั้นที่ไปไกลมาก
ใช่ค่ะ ทีมชาติชุดนั้นที่ผู้เล่นส่วนใหญ่มาจาก MLS ทะลุเข้าไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย มันเลยจุดประกายความสนใจในกีฬาฟุตบอลทั่วประเทศขึ้นมาอีกครั้ง
ทำให้คนอเมริกันเริ่มหันกลับมามองลีกในประเทศตัวเอง
ใช่ค่ะ และในขณะเดียวกันตัวลีกเองก็เริ่มเดินหมากที่สำคัญมากๆ
คือเรื่องการสร้างสนามฟุตบอลโดยเฉพาะหรือ Soccer-Specific Stadium
ประเด็นนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ คือก่อนหน้านั้นทีมส่วนใหญ่ต้องไปเช่าสนามอเมริกันฟุตบอลที่มันใหญ่มาก
ที่จุคนได้เยอะๆ ใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ จุได้ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น คน แต่มีคนดูแค่หมื่นต้นๆ ลองนึกภาพตามสิคะ
โอ้โห หงเหรงเลย
บรรยากาศมันว่างเปล่ามาก แล้วสโมสรก็แทบไม่มีรายได้ส่วนอื่นเลย แต่พอทีม Columbus Crew เป็นทีมแรกที่สร้างสนามของตัวเองในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า มันเปลี่ยนทุกอย่างไปเลย
มันเหมือนความรู้สึกที่ได้ดูคอนเสิร์ตในฮอลล์เล็ก ๆ เทียบกับในสนามกีฬาใหญ่ ๆ เลยนะครับ บรรยากาศมันต่างกันคนละเรื่องเลย
ถูกต้องเลยค่ะ การมีสนามของตัวเองทำให้สโมสร ควบคุมรายได้ทั้งหมดได้เอง ทั้งค่าตั๋วของที่ระลึกค่าจอดรถ แล้วที่สำคัญที่สุดคือ มันสร้างบ้านที่มีบรรยากาศของฟุตบอลจริง ๆ ขึ้นมาได้
ทำให้แฟนบอลรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งมากขึ้น
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็กลายเป็นพิมพ์เขียวให้ทีมอื่น ๆทำตาม แล้วก็เป็นรากฐานของการเติบโตในยุคต่อมา
ก็พูดถึงจุดเปลี่ยน เรามีรากฐานที่มั่นคงอย่างสนาม มีกระแสจากทีมชาติ แต่ถ้าจะพูดถึงตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้ทุกอย่างมันระเบิดออกมาจริง ๆ หลายคนคงนึกถึงการมาของชายคนหนึ่ง
แน่นอนค่ะ
และกฎที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเขาโดยเฉพาะ
เรากำลังพูดถึงกฎผู้เล่นที่กำหนดหรือ designated player rule ที่เรียกกันติดปากว่ากฎ Beckham
ครับ
ที่นำมาใช้ในปี สองพันเจ็ด นี่คือตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริงเลยค่ะ กฎนี้อนุญาตให้ทีมเซ็นสัญญากับซูเปอร์สตาร์ได้ โดยที่ค่าเหนื่อยส่วนที่เกินเพดานของลีกเนี่ย จะไม่ถูกนับรวมในโควต้าของทีม
แต่ก็น่าคิดนะครับว่า ระหว่างการสร้างสนามกับการนำกฎ Beckham มาใช้ อะไรคือตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริงในระยะยาว บางคนอาจจะมองว่ารากฐานที่มั่นคงอย่างสนามน่าจะสำคัญกว่า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แต่ดิฉันมองว่าทั้งสองอย่างมันทำงานเสริมกันพอดีเลย คือมันเป็นความเสี่ยงที่ลีกยอมรับในตอนนั้นนะคะ เพราะการออกกฎนี้มันเหมือนการทำลายปรัชญา ความเท่าเทียมที่ตัวเองสร้างมา
อืม จริงด้วยครับ
แต่พวกเขาก็เดิมพันถูกว่าแสงสว่างจากซูเปอร์สตาร์คนเดียวสามารถส่องไปได้ทั่วทั้งลีก การมาของเดวิด Beckham กับ แอล เอ Galaxy มันเหมือนการจุดพลุเลยค่ะ
ดึงดูดความสนใจจากสื่อทั่วโลก
ใช่ค่ะ ดึงดูดสปอนเซอร์ แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่า MLS เป็นลีกที่น่าจับตามอง คือ Beckham ไม่ได้มาเพื่อเติมเต็มลีก แต่เขามาเพื่อยกระดับลีก แล้วก็เปิดประตูให้นักเตะดังๆ คนอื่นอย่างเทริยองรี กาก้า หรือสลาตันตามเข้ามา
พอมีซูเปอร์สตาร์มาเล่นในสนามที่ดีที่สร้างขึ้นเพื่อฟุตบอลโดยเฉพาะ ทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง หลังจากนั้นเราได้เห็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย โดยเฉพาะเรื่องการขยายทีม จากที่เคยหดเหลือ สิบ ทีม ตอนนี้กลายเป็นลีกดิวิชั่นหนึ่งที่มีจำนวนสโมสรมากที่สุดในโลก คือ สามสิบ ทีม
และกำลังจะมีทีมที่ สามสิบเอ็ด อย่าง San Diego เอฟ ซี เข้ามาในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วย
แล้วตัวชี้วัดที่ชัดเจนที่สุดว่ามูลค่าของลีกเติบโตขนาดไหน ก็คือตัวเลขค่าธรรมเนียมในการขยายทีม
โอ้โห อันนี้พุ่งสูงขึ้นแบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ผมมีตัวเลขเทียบให้เห็นภาพชัดๆเลยนะฮะ ปี สองพันเจ็ด ตอนที่โตรอนโต เอฟ ซี เข้าร่วมลีก พวกเขาจ่ายค่าธรรมเนียมไปแค่ สิบ ล้านดอลลาร์
แค่ สิบ ล้าน
แต่ทีมล่าสุดอย่าง San Diego เอฟ ซี ต้องจ่ายสูงถึง ห้าร้อย ล้านดอลลาร์
ห้าร้อย ล้าน
นี่มันตัวเลขที่น่าตกใจมากนะครับ จากลีกที่เกือบจะต้องปิดตัวไป มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่ออนาคตของฟุตบอลในอเมริกาบ้างครับ
มันบอกว่านักลงทุนมองเห็นแล้วค่ะว่า MLS ไม่ใช่แค่ลีกกีฬา แต่เป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และการเติบโตนี้ก็ถูกขับเคลื่อนไปอีกขั้นด้วยดีลประวัติศาสตร์
ดีลการถ่ายทอดสดกับ Apple ที วี
ใช่ค่ะ สัญญากัน สิบ ปีมูลค่าสูงถึง สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ซึ่งถ้าดูแค่บนหน้ากระดาษเนี่ย นี่คือชัยชนะครั้งใหญ่ของลีกเลย
ฟังดูเหมือนเป็นจุดสูงสุดเลยนะครับ แต่เท่าที่ตามข่าวมา ดูเหมือนว่าดีลในฝันนี้มันจะมีปัญหาซ่อนอยู่ จนล่าสุดถึงขั้นต้องปรับโครงสร้างสัญญากันก่อนกำหนด มันเกิดอะไรขึ้นแล้วครับ
ปัญหานี้เป็นบทเรียนที่สำคัญมากสำหรับวงการสื่อกีฬาทั่วโลกเลยค่ะ คือโมเดลธุรกิจของ Apple ที่นำการถ่ายทอดสดทั้งหมดไปไว้หลัง Paywall ที่เรียกว่า MLS Season Pass มันเหมือนการสร้างกรงทองให้กับลีก
อ๋อ
เงินทุนมหาศาลหลั่งไหลเข้ามาก็จริง แต่ในขณะเดียวกันลีกก็ได้ซ่อนผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้พ้นจากสายตาของแฟนบอลทั่วไป แฟนบอลหน้าใหม่ที่ได้ยินชื่อ Messi แล้วอยากลองดูสักนัด ก็ไม่สามารถเปิดทีวีดูได้ง่าย ๆ เหมือนเดิม
กลายเป็นว่ามีนักเตะที่ดังที่สุดในโลกอยู่ในลีก แต่กลับทำให้คนดูเขายากขึ้นไปอีก มันดูย้อนแย้งมาก
ใช่ค่ะ มันคือความย้อนแย้งครั้งใหญ่ และผลลัพธ์ก็ชัดเจนมาก เรตติ้งโดยรวมลดลงฮวบฮาบเลย อย่างนัดชิง MLS Cup ปีแรกที่ไปอยู่กับ Apple เนี่ย เรตติ้งทางทีวีลดลงถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า
ๆ โอ้โห
มันเป็นบทเรียนราคาแพงที่ว่าสำหรับลีกที่กำลังเติบโตเนี่ย การเข้าถึงหรือ reach อาจจะสำคัญกว่าเงินทุนหรือ capital ก้อนโตเสียอีก
คือต้องสร้างฐานแฟนคลับก่อนที่จะขอให้เขาจ่ายเงิน
ถูกต้องค่ะ
สำคัญสำหรับลีกกีฬาที่กำลังเติบโตทั่วโลกในยุคสตรีมมิ่งเลย
ใช่เลยค่ะ
ที่บางทีข้อเสนอเงินก้อนโตจากบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ อาจจะกลายเป็นการตัดขาดตัวเองออกจากแฟนกลุ่มใหญ่
ถูกต้องที่สุดค่ะ และดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายจะเข้าใจบทเรียนนี้ดี สถานการณ์ล่าสุดคือ Apple ยอมจ่ายเบี้ยปรับเพื่อยุติข้อตกลงผูกขาดเดิมก่อนกำหนด
ครับ
แล้วตอนนี้ MLS ก็กำลังมองหาพันธมิตรรายใหม่ที่เป็นสถานีโทรทัศน์ดั้งเดิม เพื่อนำเกมกลับมาสู่สายตาของผู้ชมในวงกว้างให้ได้มากที่สุด ควบคู่ไปกับการถ่ายทอดบางส่วนบนแพลตฟอร์มของ Apple
เป็นการปรับหางเสือครั้งสำคัญเลย
ใช่ค่ะ เพื่อความยั่งยืนในระยะยาว
นอกจากการปรับกลยุทธ์ด้านสื่อแล้ว ยังมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่อีกอย่างที่กำลังจะมาถึง นั่นคือการปรับปฏิทินการแข่งขันทั้งระบบเลย
ใช่แล้วค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป ลีกจะเปลี่ยนปฏิทินการแข่งขัน จากเดิมที่แข่งช่วงกพถึงตค ไปใช้ปฏิทินแบบเดียวกับลีกในยุโรปเลย คือเริ่มแข่งเดือนกรกฎาคม แล้วไปจบในเดือนพฤษภาคมของปีถัดไป
การเปลี่ยนปฏิทินทั้งระบบนี่ดูเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็น่าจะวุ่นวายพอสมควรเลยนะครับ มันคุ้มค่าพอที่จะทำขนาดนั้นเลยเหรอครับ แค่เพื่อให้ตรงกับยุโรป
มันเป็นมากกว่าแค่เรื่องความสะดวกค่ะ แต่มันคือการส่งสัญญาณเชิงกลยุทธ์ที่ชัดเจนมาก ข้อแรกเลยคือมันทำให้ MLS เข้าไปอยู่ในตลาดซื้อขายนักเตะระดับโลกได้เต็มตัวมากขึ้น
อ๋อ เพราะช่วงเวลาตลาดซื้อขายมันจะตรงกันพอดี
ใช่ค่ะ ข้อ สอง คือมันช่วยยกระดับการแข่งขันในเวทีระดับทวีป แล้วก็ข้อสุดท้ายที่สำคัญมากในเชิงธุรกิจ คือมันช่วยให้ช่วงเพลย์ออฟตัดสินแชมป์ของลีกเนี่ย โดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจน ไม่ต้องไปแข่งแย่งความสนใจกับช่วงฤดูกาลปกติของ เอ็น เอฟ แอล หรือช่วงเปิดฤดูกาลของ เอ็น บี เอ เหมือนที่ผ่านมา
พอฟังทั้งหมดแล้วภาพรวมการเดินทางของ MLS นี่มันมันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ จากลีกที่เกือบจะล้มเหลว ต้องลองผิดลองถูกกับกฎแปลก ๆ สู่การเป็นลีกที่เติบโตอย่างมั่นคง ผ่านการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่เฉียบคมในทุกช่วงเวลา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสนาม การเดิมพันกับซูเปอร์สตาร์ การขยายทีมอย่างไม่หยุดยั้ง และก็ล่าสุดคือความกล้าที่จะยอมรับความผิดพลาด แล้วก็ปรับเปลี่ยนโมเดลธุรกิจด้านสื่อ
ใช่ค่ะ และการตัดสินใจล่าสุดทั้งสองเรื่องคือการปรับปฏิทินให้ตรงกับยุโรป และการเปลี่ยนกลยุทธ์ด้านการถ่ายทอดสดกลับมาเน้นการเข้าถึงผู้ชมเป็นหลักเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่า MLS มีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่กว่าการเป็นแค่ลีกอันดับ ห้า ในอเมริกาแล้ว
เขามองไกลไปถึงระดับโลก
ใช่ค่ะ ซึ่งนี่ก็ทิ้งท้ายไว้เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อ
คำถามอะไรครับ
ว่าพวกเขาสร้างรากฐานที่มั่นคงแล้วกำลังแก้ไขปัญหาสื่อ และกำลังจะปรับปฏิทินให้สอดคล้องกับเวทีโลก ทั้งหมดนี้มันชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยคำถามก็คือ ก้าวต่อไปที่แท้จริงของ MLS คืออะไร พวกเขากำลังวางตำแหน่งตัวเองเพื่อแข่งขัน ดึงดูดผู้เล่นระดับโลก ที่อยู่ในช่วงพีคของอาชีพ ไม่ใช่แค่เป็นจุดหมายปลายทางก่อนแขวนสตั๊ดเหมือนในอดีต ใช่หรือไม่ และอะไรคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ลีกต้องทำเพื่อจะก้าวไปให้ถึงจุดนั้นคะ